เร็ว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 ขามาแล้วเร็ว
ติดดิติดเฮ้ยมึงติดเครื่องให้โกยีดูดิ
เนี่ยเดี๋ยวให้มันมา
เร็ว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 นี่ตัวนี้เว้ย
ทำไมอ่ะ
ตัวนี้โกยีซื้อตัวนี้เออเฮ้ยเอาเร่ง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 ติดให้ป๋าป๋าดูก่อน
กูจนลืมเลยนะเนี่ยอะไรวะ
เฮ้ยออฟมาดิมาคุยก่อน
อะไร
มามาคุยป๋าก่อนเร็ว
การถ่ายวิดีโอ
มานี่มานี่
อะไรอะไร
ลองมาอียี่สิบสี่ไง
เออเร็วๆดิเหี้ยเดี๋ยวไม่เอาลูก
เอามามาติดเลยติดเลย ให้ป๋าเร่งเลย เครื่องดีเครื่องแน่น
ล้างให้กูหน่อยดิ
เครื่องดีเครื่องแน่น
เนี่ยสนิมอ่ะ
เครื่องชัวร์ อะไรหมดแล้วอะไรหมดแล้ว
เย็น
อะไรหมดแล้วหมดเกลี้ยง
นี่ล้างหน่อยดิ
อะไรอะไร
ไม่ก็ไม่มีแล้ว
ค่อยๆล้างหน่อย
โกยี่ อะไรหมดแล้วนะ เนี่ยโกยีดูเนี่ยมีมีเนี่ยเนี่ยเอาเอาไม่ล่าเศษเศษ
น้ำมึงไม่ล้างให้กูหน่อย
ล้างตัวไหนครับ เครื่องเหรอ
ใช่
อีไปล้างอีก
ที่ฉีดมันก็เอาลื้อไปแล้ว
ไม่ต้องฉีดเอาน้ำลาด
อ๋อได้ได้ได้เอาน้ำราดได้
เออ
เออได้ได้นี่นี่นี่โกยีช่วยเอาพวกนี้ไปด้วยนะ
ร่วมร่วมด้วยช่วยกัน
โกยีช่วยเอาพวกนี้ไปด้วย เอาเอาเอา เสียงดีเว้ยเสียงดี
ที่จอดรถจามจุรีเซเว่น
เออใช้ได้ใช้ได้